เดวิลอาย ดวงตาสัมผัสวิญญาณ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ สวัสดีญาติธรรม กัลยาณมิตรที่รักทุกท่าน พบกับรายการ
ดีไอครับ
พบกับอาจารย์เอก
มิกดีไอครับ
ขอประกาศบุญสร้างท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณวัดพระธาตุดอยหาง สูง สองจุดห้า เมตร ร่วมกับศิษย์และ เอฟ ซี เพจ เดวิลอายดวงตาสัมผัสวิญญาณ เพจ เดวิลอายดวงตาสัมผัสวิญญาณประกาศบุญสร้างองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณ วัดพระธาตุดอยหางมาและเวลาประมาณพอสมควรแล้ว องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณสร้างหนึ่งองค์ สองจุดห้า เมตร ราคาการปั้น สามหมื่น บาท เครื่องบวงสรวง หนึ่งหมื่น บาท ค่าใช้จ่ายต่างๆ นางรำต่างๆ นานาก็เป็นสิทธิ์ต่างๆ ผู้ศรัทธา เอฟ ซี ต่างๆในร่วมกันมาทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าท่านใดก็แล้วแต่ที่ร่วมสร้างมาตั้งแต่หนึ่งบาทขึ้นไป ถือเป็นเจ้าภาพสร้างถวายทั้งสิ้น เพราะเป็นการสร้างถวายโดยอาจารย์เอกและมิกและศิษย์ทั้งหลายเนี่ยสร้างถวายโดยตรง ถวายให้กับทางวัดพระธาตุดอยหางจังหวัดลำปาง ท่านใดมีความประสงค์จะร่วมสร้างร่วมเป็นเจ้าภาพ สร้างท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณสูง สองจุดห้า เมตร พร้อมเครื่องบวงสรวงนางรำทุกท่านเป็นเจ้าภาพตั้งแต่หนึ่งบาทขึ้นไปได้เลยครับ ถือว่าเป็นเจ้าภาพกันทั้งหมดทั้งสิ้น ในงานเริ่มบวงสรวง ถวายองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้าโมงเก้านาที เริ่มบวงสรวงเชิญเทวดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ทั้งหมด หลังจากนั้นจะมีการถวายอาหารเพลพระสงฆ์ หลังจากนั้นจะมีโรงทาน จะมีพิธีต่างๆ ขอให้ติดตามในเพจ เดวิลอายดวงตาสัมผัสวิญญาณครับ พิธีบวงสรวงเบิกเนตร ท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณ เชิญบรมครูทุกชั้นฟ้า อาจารย์เอก
มิกดีไอครับ
พิธีประสิทธิณมหาบารมี ณมหาสถอน โดยอาจารย์เอก
มิกดีไอครับ
ท่านใดมีความประสงค์ ก็เชิญที่วัดพระธาตุดอยหางจังหวัดลำปางครับ ในงานมีคุณโบผู้สนับสนุน คุณโบเฟสแอนเคลีย อาจารย์แนน เอฟ ซี และศิษย์ทุกท่าน ร่วมบริจาคเงินสร้างโรงทาน เลี้ยงผู้ใจบุญทั้งหลาย ขออนุโมทนาบุญที่ทุกท่าน ร่วมสร้าง องค์ท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณ ถวายวัดพระธาตุดอยฮาง ร่วมบุญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทาง เครื่องบวงสรวง ค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่ร่วมมา ขอให้ผลบุญบริสุทธิ์นี้ เป็นผลสะท้อนย้อนกลับไปถึงครอบครัวทุกท่าน ผู้ที่เสียสละเงินมา ผู้ที่เป็นเจ้าภาพทุกท่าน ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน คิดสิ่งใดขอให้สมปรานปรารถนา มีบารมีท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเสมอ ขอให้มีแต่คนรักเมตตา ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอโมทนาบุญกับทุกท่านครับ
อนุโมทนาบุญที่ทุกท่านร่วมสร้างองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณ ขอให้รวยๆเฮงๆสุขภาพแข็งแรงนะครับ